เทคนิคชาวบ้านจากปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ตอนเพิ่มผลผลิตอ้อย น้องเกษตรกรครับ อ้อยนั้นเป็นพืชอุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยนะครับนะแล้วก็บ้านเรามีการปลูกอ้อยอยู่มากมายหลายที่แล้วก็พื้นที่ก็เยอะแล้วก็มีโรงงานน้ำตาลรองรับการผลิตอ้อยแต่ท่านเชื่อไหมครับว่าพืชอุตสาหกรรมอย่างอ้อยนั้น การปลูกหรือว่าผลผลิตต่อไร่นั้นแต่ละที่แตกต่างกันบางทีราวฟ้ากับดินเลยนะครับเพราะว่าผลผลิตของอ้อยนั้นมีตั้งแต่ต่ำสุดถึงประมาณ สี่ถึงห้า ตันต่อไร่นะครับ ไปจนถึงสูงสุดมีคนเขาเคยทำสถิติไว้ถึงสี่สิบตันต่อไร่แต่เอาล่ะผมบอกว่าเอาสักแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตันต่อไร่เนี่ยก็น่าที่จะเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องเกษตรกรแล้วเพราะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะทำให้ผลผลิตอ้อยมันเพิ่มสูงขึ้นได้จากห้าตันเจ็ดตันต่อไร่ไปจนถึงยี่สิบตันต่อไร่วิธีการจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับนะโดยที่ปัจจุบันนั้นพันธุ์อ้อยต่างๆสามารถมีศักยภาพได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ตันต่อไร่ได้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเราจะสามารถที่จะเข้าใจเรื่องเทคนิคและวิธีการกันหรือเปล่านะครับวิธีการง่ายๆก็คือว่าสำหรับอ้อยนะครับในการที่ไม่ว่าจะเป็นอ้อยใหม่หรืออ้อยตอก็แล้วแต่ตอนก่อนที่เราจะเริ่มฤดูกาลก็คือเช่นว่าการ ตัดอ้อยไปเรียบร้อยแล้วเป็นอ้อยตอเนี่ยนะครับหรือก่อนที่จะปลูกอ้อยใหม่เนี่ยนะครับเราควรจะทำการปรับปรุงบำรุงดินโดยการใส่สาร พี เอส สิบเอ็ด หรือสารปรับปรุงบำรุงดินของ ที พี ไอ เนี่ยนะครับลงไปไร่ละประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อไร่ใส่แล้วก็ไถกลบนะฮะหรือโรยตามร่องร่องอ้อยแล้วก็ใช้ผานชักร่องเนี่ยไถกลบไถกลบไถกลบไปเนี่ยนะครับนะในขั้นตอนแรกขั้นตอนต่อมาก็คือว่าถ้าเป็นอ้อยในฤดูแล้งนะครับหรืออ้อยที่เรียกว่าไม่ค่อยจะมีน้ำมีท่าใส่หน่อยเนี่ยนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยถ้ำค้างคาวเนี่ยนะครับเอาปุ๋ยถ้ำค้างคาวไปโรยในร่องอ้อยนะฮะไร่หนึ่งก็สักประมาณห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่หรือประมาณกระสอบหนึ่งเนี่ยนะครับนะฮะก็เอาไปโรยนะครับหลังจากนั้นเมื่อเวลาที่เราเรียกว่าสูบน้ำเข้าไปในไร่อ้อยก็ให้ใช้ปุ๋ยเขียวหรือปุ๋ยฮูมิกของ ที พี ไอ เนี่ยฮะใส่ลงไปไร่ละประมาณห้า ลิตรต่อไร่บรรจุห้า ห้าลิตรต่อไร่เนี่ยก็จะพอดีเลยใส่ไปตามน้ำท่านเรียกว่าสูบน้ำใส่เข้าไปน้ำไปถึงไหนปุ๋ยฮูมิก ที พี ไอ เข้าไปถึงนั่นเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่ออ้อยมีความเจริญเติบโตกันขึ้นมาแตกช่อใหม่กันขึ้นมาแตก ใบใหม่กันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากอ้อยแตกใบใหม่กันขึ้นมาสิบห้าวันขึ้นไปสิบห้าวันยี่สิบวันขึ้นไปเอาปุ๋ยโกรออร์แกนิกหรือปุ๋ยม่วงของ ที พี ไอ เนี่ยผสมกับน้ำส้มควันไม้แล้วก็ผสมน้ำนะตามอัตราส่วนเนี่ยนะฮะน้ำ สองร้อยลิตรก็ใช้ปุ๋ย ม่วง ที พี ไอ ประมาณสักลิตรหนึ่งเนี่ยนะฉีดพ่นไปทุก สิบห้า วันฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะเข้าไปในไร่อ้อยไม่ได้หมายถึงว่าอ้อยมันสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอ้อยมันสูงๆมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีรถสามารถที่จะ เข้าไปฉีดในไร่อ้อยได้ก็ทำอย่างนั้นนะฮะเดือนละครั้งก็ได้นะฮะก็จะเป็นการดีแล้วช่วงปลายปลายฤดูอ้อยอายุตั้งแต่หกเดือนเจ็ดเดือนกันขึ้นไปเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนไปใช้สูตรเร่งความหวานเพิ่มน้ำตาลเพิ่มแป้งได้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเขียวหรือปุ๋ยม่วงก็ตามเนี่ยนะครับฉีดลงไปในอ้อยก็จะทำให้อ้อยเนี่ยเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดีปุ๋ยถ้ำค้างคาวใส่สองครั้งนะครับใส่ต้นฤดูครั้งหนึ่งแล้วไปใส่ตอนเดือนที่หกที่เจ็ดอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นก็เพียงพอครับติดตามเทคนิคชาวบ้านจากปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ในตอนต่อไปนะครับมีหลากหลายเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ